สวัสดีครับ Kru Mai นะครับ จากโรงเรียนบ้านหนองแห้วและโรงเรียนวัดวังสาริกานะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ Kru Mai นะครับจะมาสอบถามถึงความพึงพอใจของผู้ปกครองนะครับ ที่ได้รับนะครับเงินเยียวยาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ จากรัฐบาลจำนวนคนละ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองถึงความพึงพอใจกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Kru Mai นะครับ จะมาสอบถามผู้ปกครองนะครับ เรื่องความพึงพอใจที่ได้รับเงินเยียวยาจากโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้จากรัฐบาลนะครับ เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากเลยครับ ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้เยอะเลยครับ อยากให้มีโครงการแบบนี้มาใหม่ๆอีกครับ
ครับ อยากให้มีมาแบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงตอบรับจากผู้ปกครองนะครับ แล้วเรื่องการเรียน on hand แล้วก็ on demand เป็นเป็นยังไงบ้างครับ เรียนที่บ้าน
ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอยาก
ไม่เท่าไหร่นะครับ
อยากให้เขามาเรียนมากกว่าครับ
อยากให้โรงเรียนเปิดแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ Kru Mai นะครับ วันนี้นะครับจะมาขอสอบถามความพึงพอใจนะครับ ถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากเงินเยียวยา สองพัน บาทจากรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ
ค่ะก็ในส่วนของเรื่องเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า เนาะก็ค่อนข้างพึงพอใจนะคะที่ในส่วนของรัฐบาลช่วยกับเด็กในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยคนละ สองพัน บาทเพื่อในดูในส่วนของเรื่องการดูแลเรื่องการศึกษาเนาะแต่ก็อยากจะให้ อ่าช่วยในส่วนของเรื่องสื่อสารเรื่องการเรียนอะไรต่างๆเงี้ยค่ะบางทีเรื่องอินเทอร์เน็ตต่างๆอะไรของเด็กนักเรียนเงี้ย บางทีสื่อการสอนของแต่ละบ้านเงี้ยบางทีอินเทอร์เน็ตเขาก็ใช้ค่าใช้จ่ายในการต่อ Wi-Fi หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนอะไรอย่างงี้เนาะค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างมีราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วยในส่วนของเรื่องการ เน็ตในการให้เด็กเรียนหนังสือออนไลน์หรืออะไรงี้ก็จะดีมากเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเสียงตอบรับจากผู้ปกครองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับป้าแจ๋ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผม Kru Mai นะครับ จะมาสอบถามนะครับ ความพึงพอใจของผู้ปกครองครับ ถึงประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ ถึงเงินเยียวยาที่จะได้รับตรงตรงนี้จากรัฐบาลนะครับ
พอใจมากค่ะ พอใจและภูมิใจแล้วก็ดีใจที่สุด ช่วยเหลือทั้งผู้ปกครอง ช่วยเหลือทั้งเด็กนักเรียน ขอให้ช่วยอย่างนี้ตลอดไปนะ นายกนะ รัฐบาลด้วย ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วการเรียน ที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
โอ้โห ขยันที่สุด
ขยันอะไร
อืม ยอมรับคนอื่น ยายแจ๋วไม่รู้แต่เด็กที่บ้านพ่อแม่เขาคอยเม้นอยู่
โอเคครับ
มันมีโทรศัพท์ออนไลน์
ครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นเสียงตอบรับจากผู้ปกครองชั้นป
ดี จ้ะ
สี่ นะครับ ขอบคุณมากครับป้าแจ๋วครับ
รัฐบาลให้ช่วยเรื่อยๆไปนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมครูใหม่นะครับ จะขออนุญาตนะครับ สอบถามความพึงพอใจนะครับ ของผู้ปกครองนะครับ ถึงประโยชน์ที่ได้รับจากเงินเยียวยาจากรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ ผู้ปกครองผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ดี ดีมาก อยากจะให้ช่วยเหลือตลอด อยากจะให้ช่วยของอินเทอร์เน็ตอีกอย่างหนึ่ง
อืมในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคครับ และการเรียนที่บ้านตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ดี ครูเขาโทรมาสอบถามตลอด
แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคครับ นี่เป็นเสียงตอบรับจากผู้ปกครองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ครูใหม่นะครับ จะขอสอบถามผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ
ถึงความพอใจนะครับ ถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากเงินเยียวยาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ จากรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่รัฐบาลได้ช่วย เพราะว่าช่วยทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กค่ะ อยากให้รัฐบาลช่วยอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วการเรียนที่บ้านของของน้องเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เรียนที่บ้านก็คือไม่มีเน็ตอะค่ะ อยากให้ช่วยช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยอะค่ะ
อืมอยากให้ช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเสียงตอบรับจากผู้ปกครองโรงเรียนบ้านหนองแห้วแล้วก็โรงเรียนวัดวังสาริกานะครับ ขอขอบคุณผู้ปกครองมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ผมครูใหม่นะครับ วันนี้จะมาสอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครองนะครับ ถึงประโยชน์ที่ได้รับจากเงินเยียวยาจากรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ ทางผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
อ่าเป็นเรื่องดีครับ ช่วยเหลือเยียวยาชีวิต เพื่อเอาไป ใช้จ่ายครอบครัวครับ
เพื่อไปใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ที่รัฐบาลช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ก็เรียนก็สนใจทำ การบ้านดีนะครับการเรียน
โอเคครับ อันนี้ก็เป็น คำตอบจากที่ได้รับจากผู้ปกครองนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูใหม่นะครับ จะมาขอสอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครองนะครับ ถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ คุณแม่มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ก็ดีค่ะแต่อยากให้ช่วยอีกค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ค่ะ สองพันมันก็ช่วยได้เล็กน้อยค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ แย่มากอะค่ะขายของก็ไม่ค่อยดีไหนจะค่าเน็ต ที่จะให้ต้องให้ลูกเรียนออนไลน์ไหนจะค่าขนมค่ากับข้าวอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ
นี่ก็เป็นเสียงตอบรับจากผู้ปกครองนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีคร บ
ค่ะ
วันนี้ผม Kru Mai นะครับ จะมาสอบถามผู้ปกครองนะครับ ถึงความพึงพอใจนะครับ ของผู้ปกครองที่จะได้รับประโยชน์นะครับ ที่ได้รับจากเงินเยียวยาของรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ ผู้ปกครองมีความคิดเห็นมีความพึงพอใจยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะก็เงินที่ได้รับไปนะคะก็มีประโยชน์อยู่หลายด้านค่ะคืออย่างแรกก็คือไปเติมค่าเน็ต ด้วยแล้วก็อ่าเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีสื่อต่างๆที่ที่ต้องมาซื้อเพื่อมาเพิ่มทักษะให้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 บุตรที่บ้านนะคะ ค่ะก็มีประโยชน์ต่อเด็กและก็ผู้ปกครองค่ะ
โอเคครับ นี่เป็นเสียงตอบรับจากผู้ปกครองโรงเรียนบ้านหนองแห้วแล้วก็โรงเรียนวัดวังสาริกานะครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Kru Mai นะครับ จะมาขอสอบถามความพึงพอใจนะครับ ในการ ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ อ่ามีความพึงพอใจเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเงินตรงนี้
ดีใจค่ะที่เขาช่วยเหลือ
อืมครับ แล้วก็สำการเรียนแบบ on hand แล้วก็ on demand อยู่ที่บ้านของนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีจ้ะ
ดีนะครับ
ค่ะ
เริ่ม ขยันมากขึ้นไหมครับ
ขยัน
ขยันมากขึ้นนะครับ ก็ดูตามวิดีโอที่ครูเขาสอน
ค่ะจ้ะ
โอเคครับ ขอบขอบคุณมากครับ